รถไม่ดีเราไม่ขาย รถที่ผมจะขายมันต้องเป็นรถดี สวัสดีครับก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมนะเจ้าชายขายรถนะครับจากโชว์รูมหลังกุโครถสวยนะครับลำลูกกาคลองสองจังหวัดปทุมธานี นะครับวันนี้นะครับเราก็มีรถเข้ามาใหม่อีกเช่นเดิมนะครับต้องขอบอกไว้เลยว่าเราต้องมีการคัดสรรรถนะครับไม่เอารถพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะครับ มาให้ท่านขับท่านขี่อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าร้านเราการันตีรถดีนะครับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันนะครับไปดูรถกันเลย นะครับวันนี้เรามาดูรอบๆคันกันนะครับผม เราไปชมกันเลยดีกว่านะฮะ เราเริ่มจากด้านหน้านะครับก็นะครับ เอกลักษณ์ของเขานะฮะก็กระจังหน้านะครับชุดโครเมียมนะครับผม ที่ไฟนะครับมีไฟ แบบโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกนะครับ คือ หน้าของ All New คันนี้นะฮะ ส่วนแม็กนะครับเราก็เปลี่ยนมาเป็นแม็กใหม่ยางใหม่ให้นะครับ ขอบสิบแปดนะครับ ด้านข้างหรือว่าหูช้างนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับผม อันนี้สี่ประตูนะครับมีราวบันไดด้านข้างนะครับผม ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกัน นี่คือภายในห้องเครื่องนะครับ วิ่งเครื่องเดินไม่มีสะดุดนะครับผม งานเดิมซุ้มเดิมครับ ไม่มีตัดต่อเสริมสร้างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะฮะ กระจกปรับไฟฟ้านะครับผม เบาะหนังนะครับ ไมล์สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโล ไมล์แท้ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับ แอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้นะฮะ อ่านี่แก้วกาแฟนะครับผม นี่คือภายในนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะฮะสำหรับสี่ประตูคันนี้ นี่คือมุมกว้างของภายในรถคันนี้นะครับผม กว้างขวางนะครับ ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ได้หมดนะครับผม ที่เท้าแขนนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดต ที่รถของเราเข้ามาใหม่ๆนะครับมีเข้ามาทุกวัน นะครับ โปรโมชั่นของเรามีดังนี้นะครับนี่เลยด้านล่างนะครับโปรโมชั่นของเรานะครับหรือจะ โทรเบอร์นะครับก็โทรมาได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง ศูนย์ สี่ ห้า สาม ศูนย์ นะครับ โปรโมชั่นของเรามีเยอะมากมายนะครับส่วนลดสูงสุด สามหมื่น บาท นะครับผม ท่านไหนก็จะโอนจองก็โอนได้เลยนะครับ มีส่วนลดนะครับตามด้านล่างที่ผมบอกไว้ด้านเบื้องต้นนะฮะสำหรับวันนี้กับผมก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไปก่อน สวัสดีครับ